Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตู้กาชาโมวิลอาร์เมอร์ตัวใหม่นะครับผมก็เป็นตัวที่มีชื่อว่า Vagan Gear K นะครับผม ตู้นี้เป็นยังไงลักษณะแบบไหนนะครับโอเคเราไปดูในข่าวสารกันเลยครับ ในหัวข้อข่าวสารนะครับผมเขาเขียนมาว่าจะมี MA ตัวใหม่เข้ามา1ตัวนะครับผมก็จะเป็น4ดาวประเภทโจมตีนะครับผม Vagan Gear K นั่นเองนะ แล้วก็ มีโปรโมชั่นของตู้นี้ด้วยนะครับผมซึ่งโปรโมชั่นของตู้นี้ในรอบนี้มันมีมาทั้งหมด มีมาให้อยู่ที่ ครั้งที่13เลยนะครับผม มีมาให้ครั้งที่13เลยนะค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะนะโอเคเรามาดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะอย่างแรกเลยนะเขาบอกว่า ตู้เนี้ย4ดาวออกแบบ สุดๆอะไรประมาณนี้นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นว่าการันตีว่า MA ออกมาแน่นอน1ตัวนะครับผมแล้วก็การันตีว่า MA Pick Up ออกมาแน่ๆ1ตัวนะครับนี่ประมาณนี้นะ โอเคโปรโมชั่นต่อมานะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตเรียงแบบเป็นไทม์ไลน์เลยแล้วกันเนาะผู้เล่นจะได้เข้าใจนะครับกดครั้งที่1นะครับกดครั้งที่1เนี่ยจะได้ตั๋วกาชาเลือก MA มา1ใบนะครับผม เป็น MA 4ดาว1ใบนะครับแล้วก็จะได้เหรียญตาอีเวนต์มานะครับผมเหรียญตาอีเวนต์เลเวล4มานะครับผม ก็อย่าลืมเอาไปใส่ด้วยกันนะจะได้รับโบนัสนะครับผมได้รับโบนัสอีเวนต์ของ MA นั่นแหละนะครับกดเพชรครั้งที่2นะครับก็จะได้นักบินเสริมคนใหม่มานะคิจิมะชิอะใช่ป่ะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็นนักบินเสริมคนใหม่นะครับ แล้วก็ ตรงข้างบนนะครับผมเขาเขียนเลยว่ากดเพชรครั้งที่2เนี่ยการันตีเลยว่าจะได้ MA มา1ตัวแน่ๆนะครับผม เขากำหนดว่า MA 1ตัวนะครับไม่ใช่ MA ตัวใหม่นะให้เข้าใจกันด้วยนะครับผมอันนี้รวมทั้งของเก่าของใหม่รวมทั้งหมดเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นกดเพชรครั้งที่3นะครับกดเพชรครั้งที่3ก็จะได้ใบลดชาร์จจาก5เหลือ4นะครับผมแล้วก็ได้เหรียญตาอีเวนต์เลเวล5มาด้วยนะครับผมอย่าลืมใส่เหรียญตานะจะได้แต้มอีเวนต์เยอะๆนะครับ กดเพชรครั้งที่4นะครับ จะได้ใบลดชาร์จ MA จาก4เหลือ3นะครับก็ได้แค่นั้นแหละนะ มีแค่อย่างเดียวกดครั้งที่5นะครับผมซึ่งครั้งที่5เนี่ยโปรโมชั่นจะเยอะนะครับ โปรโมชั่นจะเยอะมากนะอย่างแรกเลยนะครับผมข้างบนเนี้ยเขาเขียนเลยว่าตั้งแต่ครั้งที่5ถึง10นะจะได้ MA ที่เป็น Pick Up นะครับก็คือตัวหน้าตู้แหละแน่นอน1ตัวนะครับผมแล้วก็กดครั้งที่5จะได้ใบลดชาร์จจาก3เหลือ2นะครับและกดครั้งที่5จะได้แต้มเหรียญตาอีเวนต์เลเวล6มาด้วยนะครับผม 4 5 6 มาครบเลยนะครับ ต่อมานะครับผม พอเรากดครั้งที่ 5 ปั๊บเนี่ย มันโปรโมชั่นตัวนี้มันจะยิงยาวไปถึงครั้งที่ 10 เลยนะครับผมก็คือ Pick Up นะ MA Pick Up MA หน้าตู้ได้มาแน่นอน 1 ตัวนะครับผมแล้วก็ ในระหว่างทางนะครับ ครั้งที่ 5 ถึง 13 เลยนะครับผมจะมีการได้พิมพ์เขียวหรือว่าได้แปนทองของ MA มาด้วยนะครับผม ตรงนี้เขาไม่ได้ระบุนะว่าได้มากี่ใบแต่ผมสันนิษฐานว่ามันจะได้มาอยู่ที่ 10 ใบนะครับผม 10 แปนนั่นเองนะแล้วก็ยิงยาวไปจนถึงครั้งที่ 10 นะครับจะได้ใบลดชาร์จจาก 2 เหลือ 1 เท่านั้นนะครับผม โอเคต่อมา อันนี้เราเลื่อนลงมาเนี่ยเราจะเห็น MA ที่เป็น Pick Up นะครับก็คือตั้งแต่ครั้งที่ 5 ไปจนถึงครั้งที่ 10 นั่นแหละมันจะสุ่มอยู่ 3 ตัวนี้นะครับผมตัวแรกเลยก็คือ MA ตัวใหม่นะครับ Vagan Gear K นะตัวที่ 2 ก็จะเป็น เอเรโกเลียนะครับผม อันนี้ก็ยังถือว่าโอเคเลยนะสวยๆนะครับแล้วก็ตัวที่ 3 นะไซโคย้อมนะครับไซโค Gundam ย้อม สีดาวประเภทผสมนะครับก็คือสายรอบด้านนั่นแหละนะอันเนี้ย ก็ใช้ได้นะครับผมใช้ดีมากๆเลยเพราะว่ามันมี skill ฝ่าวิกฤตโจมตีกับป้องกันนะครับผมอันนี้นะ พอเราเลื่อนลงมานะครับผมก็จะเป็นตั๋ว กาชาเลือก MA 4 ดาวนะครับผมซึ่ง ตั๋วกาชาเลือกนะครับผมบอกได้เลยว่ามันมีแต่ MA ตัวเก่านะครับ ในตั๋วเนี่ย เท่าที่ผมเห็นแล้วมีความรู้สึกว่ามันน่ากดออกมานะครับผมก็มีแค่ตัวเดียวนะครับก็คือ Alpha Arceus ตัวย้อมนะครับเป็นประเภทป้องกันนะครับผมตัวเนี้ยน่ากดออกมาใช้นะครับแต่เวลาที่ผู้เล่นกดนะ ผู้เล่นต้องดูดีๆนะคือมันมีประเภท ช่วยเหลือนะครับคือประเภทสายฮิล มันมีประเภทสายฮิลนะครับผมแล้วก็มีประเภทสายป้องกันนะ ผู้เล่น เวลากดก็ ดูดีๆนะครับ Alpha Arceus นะ ดูดีๆนะครับผมจะกดออกมาเดี๋ยวกดผิดตัวแล้วจะหาว่าผมไม่เตือนนะครับ จะกดตัวไหนออกมาดูดีๆด้วยนะครับผม พอเราเลื่อนลงมาต่อนะครับผมก็จะเป็นนักบินเสริมนะครับนักบินเสริมชื่อว่าคิจิมะชิอะใช่ไหม อ่านผิดขออภัยจริงๆนะครับผม ใส่ได้แต่เฉพาะ MA เท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีใบปลดช่องอยู่ทั้งหมด8ช่องนะครับมีเหรียญตาให้ทั้งหมด8ช่อง แล้วก็จำกัดซีรีส์ด้วยนะครับผมใส่ได้แต่ Gundam Build Fighter Type นะครับใส่ได้แต่ซีรีส์นี้เท่านั้นนะก็คือเป็นนักบินเสริมที่มาสนับสนุน MA ตัวใหม่นั่นเองนะครับผม เรามาดูหน้าตาช่องของนักบินเสริมใหม่กันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ เขาบอกว่ามีให้ทั้งหมดอยู่ 8 ช่องใช่ไหมช่องสีเหลืองนะครับผมจะเป็นช่องบวกโบนัสนะก็จะบวกพลังโจมตีบีมให้นะครับ ช่องละ 100 แต้มนะครับผมเรียก 100 แต้มถูกต้องแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เหรียญตาที่เราจะต้องใส่เองนะครับผมก็จะมีบวกโบนัสวัตถุให้ 2 ช่องนะครับ อย่างละ 20% นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมค่อนข้างที่จะงงนะ คือ Vagan Gear K เนี่ยมันถ้าไม่ตายมันเน้นโจมตีบีมนะครับ แต่ว่า ไอช่องที่เขาให้ใส่โจมตีวัตถุเองเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าอันเนี้ยเขาเผื่อ MA ตัวอื่นด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ ก็เดากันไปนะครับผมส่วน BM นะครับพอกดเข้ามาปั๊บก็จะเห็นว่า BM ของ MA ก็ยังไม่โผล่มานะครับก็ยังเป็น no data อยู่นะครับ ถัดมาเรามาดูเปอร์เซ็นต์ของตู้นี้กันนะครับผมว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะเป็นในลักษณะไหนนะครับเปอร์เซ็นต์ของตู้นี้นะเกรด4ดาวนะครับอยู่ที่ 12% ในหัวข้อกลุ่มปกตินะพอเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมจะเห็นว่า เกรดสีดาวมันมีแต่ของ MA เท่านั้นนะครับซึ่งมีตัวเก่าตัวใหม่อยู่ในนี้ด้วย ถ้าหากว่าผู้เล่นมี MA ที่เป็น 6 ดาวแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าหากว่าคุณกดตู้นี้แล้วมันได้ตัวซ้ำออกมามันจะแถมดาวม่วงมาให้ด้วยนะครับผม โอเคเนาะเข้าใจกันนะครับเนี่ยตามนี้นะส่วน Vagan Gear K นะครับผมก็จะอยู่ที่ 3% นะก็เป็น MA Pick Up นั่นเองนะเนี่ยสอดคล้องมาอีกไซโค Gundam อยู่ 3% แล้วก็เอเรโกเล่นะครับผมก็ 3% เช่นเดียวกันนะในหน้าต่างกลุ่มแน่นอนนะครับเกรดสีดาวก็ยัง 12% เหมือนเดิมนะครับผม ถัดมาเรามาดู step กันนะครับผม step ที่เขาระบุไว้นะเรามาดูที่รายการตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็น รายการที่เราจะได้รับโบนัสนะครับผมเนี่ยตามนี้นะเวลาเรากดครั้งหนึ่งเราจะได้ตั๋วรางวัลมาอยู่ที่100ใบนะครับผมแล้วก็การกดครั้งที่2อ่ะเขาบอกว่าจะเพิ่มโอกาสได้ MA ใช่ไหม 100% นะครับผมซึ่งพอเรากดเข้ามาตรงนี้ปั๊บนะเราจะเห็นนะครับกลุ่มแน่นอน เขาจะเขียนตรงนี้เลยว่าเกรดสีดาวอ่ะ 100% นะก็คือ MA เนี่ยซึ่งมันจะรวมนะครับรวม MA ตัวเก่าตัวใหม่รวมมาหมดเลย นี่หน้าตาก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม ถ้าหากว่าผู้เล่นต้องการ MA ตัวใหม่นะครับก็ต้องไปตั้งแต่ครั้งที่5นะครับ ครั้งที่5เนี่ยหน้าตามันจะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมกดเข้ามาแล้วก็กดหัวข้อกลุ่มแน่นอน4ดาว 100% นะครับผมแต่ว่า4ดาวจะมีแค่ MA ที่เป็น Pick Up นะครับก็คือ 3 ตัวอย่างที่ผมระบุไปนะครับผมก็จะอยู่ตัวละ 33% นั่นเองนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ไปสุ่มกันครั้งที่ 5 นะครับผมก็จะได้นะครับ เนี่ยเขาก็บอกมาแบบนี้นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ครั้งที่ 13 นะครับผมเขาจะแถมแปลนให้นะครับตรงนี้นะ ถัดมานะครับผมเราก็จะมาดูตั๋วรางวัลกันนิดนึงนะว่ามีอะไรนะครับเริ่มแรกมาเลยก็จะเป็นดาวม่วงนะซึ่งดาวม่วงเนี่ยก็จะมี MA ทุกตัวเลยมั้งนะครับผมราคาก็จะอยู่ที่250ต่อ1ใบนะครับผมนั่นหมายความว่าผู้เล่นก็ต้องกดไปอยู่ประมาณ3ครั้งนะถึงจะสามารถแลกดาวม่วงได้นะครับผมต่อมาก็จะเป็นนักบินนะครับนักบินเสริมเนี่ยก็จะมีแต่นักบินเสริม MA นะครับผมตัวใหม่ยังไม่เข้านะครับอันนี้มีแต่ตัวเก่านะก็ราคาอยู่ที่200นั่นเองนะครับผม200ตั๋วรางวัล ใบปลดช่องนักบินเสริมนะครับก็จะราคา200ตั๋วรางวัลเหมือนกันเป๊ะนะครับผมถัง EN ก็จะมีแต่ถัง EN อเนกประสงค์นะครับแล้วก็ อื่นๆนะครับผมอื่นๆก็จะมีใบรี skill ดาวม่วงของ MA นะระดับ4ดาวนะครับมีมาให้แค่ใบเดียวราคา400นะครับผมแล้วก็ระดับ3ดาวมีอยู่ทั้งหมด5ใบนะครับผมราคาใบละ50ตั๋วรางวัลนะครับ และก็ใบลดชาร์จนะใบลดชาร์จ3เหลือ2นะครับผม 1,600 ตั๋วรางวัลนั่นเองนะ4เหลือ3 1,000 ตั๋วรางวัลนะครับผมก็ตามนี้แหละนะครับ โอเคและก็มีเหรียญตาอีเวนต์นะครับผมเลเวล2นั่นเองนะ สุดท้ายนะครับผมตู้นี้น่ากดหรือเปล่า บอกได้เลยว่าน่ากดครับ สำหรับคนที่มีเพชรนะน่ากดนะครับผมแล้วก็MA Pick Up 3 ตัวนี้นะสามารถใช้ได้จริงนะครับใน Arena โดยเฉพาะไอ้เจ้าเวแกนเคตัวใหม่นะครับผมบอกได้เลยว่าโหดมากๆนะถ้าไม้ตายของเขานี่ก็เอาเรื่องนะครับ ถ้าไม่ตายของเขาเอาเรื่องอยู่นะ ชอบนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะกดได้หรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับผม ก็ถ้าหากว่าใครต้องการเน้นเอาความคุ้มนะก็กดไปที่ครั้งที่2ก็พอแล้วนะครับผมเอานักบินเสริมนะครับ นักบินเสริมก็จะเป็นคนนี้นะแต่ว่าอย่าลืมนะว่าเขาใส่ได้แบบ เฉพาะ MA นะครับผมแล้วก็ซีรีส์จำกัดด้วยนะถ้าหากว่าไม่มี MA ตัวใหม่ก็คือนักบินเสริมคนนี้ก็จะไม่มีประโยชน์นะครับ ผู้เล่นถ้าอยากจะได้ MA Pick Up แน่นอน1ตัวเนี่ยก็ต้องกดไปที่ครั้งที่5นะครับผมแล้วก็การกดครั้งที่5เนี่ยคุณก็ต้องเสี่ยงดวงด้วยนะว่า3ตัวเนี้ยมันจะออกมาตัวไหนนะครับผม แต่ถ้าหากว่าจะให้คุ้มจริงๆก็ควรจะกดไปที่ครั้งที่10นะเพื่อที่จะเอาใบลดชาร์จมาใช้ด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้ผู้เล่นท่านอื่นได้มองเห็นด้วยนะครับผมโอเคครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ